สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน การแข่งขันวอลเลย์บอลของสาวไทยที่เล่นอยู่ในลีกเกาหลีใต้ก็ได้จบสิ้นลงไปแล้วนะครับ และในญี่ปุ่นก็เหลือเพียงรายการเดียวก็คือ V Cup สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของการแข่งขันสำหรับลีกเกาหลีใต้หรือโคโววีลีกก็ได้เสร็จสิ้นไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ แชมป์ก็คือทีมฮุนไดของน้องสอง โดยชนะทีม Pink Spider ของกัปตันคิม นับได้ว่าน้องสองวิภาวีศรีทอง เป็นสาวไทยคนแรกนะครับที่พาทีมคว้าแชมป์โดยได้ถึง สอง แชมป์เลยนะครับ คือในรอบปกติและในรอบไฟนอล ส่วนลีกญี่ปุ่นก็ต้องยอมรับว่าน้องเพียว อัจฉราพรคงยศปีนี้มาแรงจริง ๆ เลยนะครับ ก็พาทีม เอ็น อี ซี Red Rocket นะครับคว้าได้ สอง แชมป์เหมือนกันคือ Empress Cup ก็คือแชมป์ถ้วยจักรพรรดินี และก็คว้าแชมป์ลีกดิวิชั่นหนึ่งสำหรับดิวิชั่นสอง บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรี ก็พาทีมฮิเมจิวิกตอรินะชนะแบบไร้พ่ายไม่แพ้ทีมใดเลยนะครับ คว้าแชมป์ดิวิชั่นสอง และบุ๋มบิ๋มยังได้ เอ็ม วี พี ของรายการนี้อีกด้วยสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะเหลือเพียงรายการเดียวก็คือ V Cup Division หนึ่ง Japan ซึ่งเหลือสาวไทยคนเดียว ก็คือแนนทัดดาวนึกแจ้งนะครับที่ลุ้นพาทีมฮิตาชิต้นสังกัดว่าจะคว้าแชมป์ถ้วย V Cup สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ ได้หรือไม่ สุดสัปดาห์นี้ก็จะรู้ผลกันแล้วนะครับ เรามาดูเส้นทางของ V Cup สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ กันนะครับ ทั้ง สิบสอง ทีมจากดิวิชั่นหนึ่งนะครับ แบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม คือกลุ่ม A และกลุ่ม B ก็จะคัดเอาอันดับ หนึ่ง และ สอง ของแต่ละกลุ่มมาเจอกัน โดยอันดับ หนึ่ง ของกลุ่ม A ก็จะมาเจอกับอันดับ สอง ของกลุ่ม B และอันดับ หนึ่ง ของกลุ่ม B จะเจอกับอันดับ สอง ของกลุ่ม A ซึ่งผลการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มดังนี้นะครับ กลุ่ม A อันดับ หนึ่ง และอันดับ สอง ก็คืออันดับ หนึ่ง คือทีมเดนโซนะฮะ แข่ง ห้า ชนะ ห้า มี สิบสี่ คะแนน อันดับ สอง คือฮิตาชิ แข่ง ห้า ชนะ สี่ มี สิบสาม คะแนน ส่วนกลุ่ม B อันดับ หนึ่ง คือโอกายามะซิโก้ทีมเก่าของน้องโมเมนะฮะ แข่ง ห้า ชนะ ห้า มี สิบห้า คะแนน อันดับ สอง ก็คือ เจ ที Marvelous แข่ง ห้า ชนะ สี่ มี สิบเอ็ด คะแนน ดังนั้นในรอบ semi-final นะครับ เดนโซก็จะไปเจอกับ เจ ที และฮิตาชิก็จะไปเจอกับโอกายามะซีเกิลโดยโปรแกรมการแข่งขันดังต่อไปนี้ เริ่มวันเสาร์ที่ หก เมษายน สองห้าหกเจ็ด เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น เดนโซพบกับ เจ ที Marvelous ก็ทาง True เอ ดี Sport หนึ่ง หรือ หกสองหนึ่ง นะครับ ถ่ายทอดสดให้พวกเราดูทั้ง สอง วันเลยนะครับ เวลาบ่ายสอง โอกายามะซีเกิลเจอกับฮิตาชิ ของแนนทัดดาวนึกแจ้ง ก็อย่าลืมมาส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องแนนด้วยนะครับ หลังจากนั้นวันอาทิตย์ที่ เจ็ด เมษายนนะครับ เวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ทีมที่แพ้ในวันเสาร์นะครับ ก็จะมาเจอกันเพื่อชิงที่ สาม และก็เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ทีมที่ชนะวันเสาร์ที่ หก นะครับ ก็จะมาเจอกันเพื่อชิงแชมป์ถ้วย วีคัพนะครับ ก็นับได้ว่าตอนนี้เราเหลือสาวไทยเพียงคนเดียวก็คือแนนทัดดาวนึกแจ้งนะครับ ที่ลุ้นพาทีมฮิตาชิคว้าถ้วย วีคัพ ก็อย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจไปให้กับทัดดาวนึกแจ้ง คว้าแชมป์ถ้วยใบนี้ให้ได้นะครับ และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องโจ Sports ด้วยการกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ